กระดังบ่
กดหมองไหนเนี่ย
กดแล้วกูกดแล้ว
เอากด เอาหนึ่งสอง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สุขุสุคนเด้อ วันนี้เฮามาเด่นกับหมู่ฮะเนาะอยู่แซ่ดะบำแม่นบ่
เสร็จแล้วบ่
อยู่แซ่ดะบำเนาะซึ่งกับหมู่ฮะเนาะอันนี้เพื่อนหมู่ฮะ
นี่
มีปั๊บเนาะหมู่ฮะก็ด้วยนี่นี่
บ้า
บ่ก็ดูว่านี้เนาะเฮือนหมู่เขาเนาะ
หมู่ฮะเนาะ ฝนก็เป็นหนาวนี่
ไปไปสิพาไปเอาป่านจะก็สึกอยู่เออ
ไป เฮามาเด่นน้ำเพิ่นเนาะ
โตอยู่
เฮามาเด่นน้ำเพิ่นได้เฮาก็สิไป เอาปลาเนาะ
แมวป้า
แค้นเฮาก็สารปีใหม่เพิ่นบ่ได้มาเด้อ มาแต่ข่อยนี่แหละ
มันขายแต่ข่อย
ตักเอา เอาสองโตบ่ได้สามโต
สองตัวสามตัวเด้อ
แล้วแต่เขาสิไป
แล้วแต่
เอาบ่เอาตัวใหญ่ตัวน้อยมา
ปลาเพิ่นเนาะ ได้อันนี้
กูเนี่ยบ่เคยตาก
เบิ่งแต่คนตักปลา
มันบ่ลอยโหดวะนี่เย้
โอ้ย
คิดเป็นจังได๋
มันอันนั้น มันไปอันนั้นเฮ้ย
เออ
มันมีแต่ตัวน้อยได้ผล
ตัวไหน อ้าได้แต่ตัวนึง
โอ้ยอู้ ให้คนงะมาตักปลา
ให้เพื่อนตักกับบ่ให้ เรดี้
เอาออกสิมันตัวน้อยฮะ
เออเอาก็ถึงเอาออก เฮ้ย
เบื้องนี่ก็สิเป็นปลาดุกเลยเนาะ เบื้องนี่เป็นปลาดุกพัด หมูเฮามีครบแล้วเนาะ
เอาโลนึงบ่หรือเอาอัน
เอาโดหนึ่งสบอ
เอาสามโตค่ะ โอ้ย
แต่มึงจับอีหยังโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา บ่ได้กินดอกมื้อนี้ฮะ ให้พ้นจับเอา บ่ได้กิน <laughs>
ยังบ่ออก
ปรับเนาะ
ก็คือบ่ขามันก่อน
เอาขาบ่เป็น
โอ้โอ้ย
ไม่ได้กินดอกนะพี่บอล
ตัดออกเด้อตัวนั้น มากดมองนี่ค่ะ
เออกูก็ด่ะ ตอนนี้เฮาก็สิ กับป้า เออ เดี๋ยวป้าสิปี ให้คนงามเพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นสิเฮ็ดบ่เป็นดอกมั้ง ยันเฮ็ดบ่เป็นดอกเนาะ แต่เฮ็ดเป็นอยู่บ่
แต่เห็ดเป็นน่ะเนาะ
ไผสะดังไผ
ข่อยนี่ได้ดัง
แม่นเนาะ
แม่น
คือจังว่าดังไผบ่ติดบ่ต้องเอาผัวได้
มา ดังติดอยู่เด้
เฮ็ดจังไดบ่
เอา
ยัดเขาจังซี่
ยัดใส่
มาหาเสี่ยวเสี่ยวกับอันนี้เนาะเสี่ยวกับเฮ็ดเผาปลาให้เฮากิน <laughs> เอาปลา พันปลาบ่เขาเอิ้นฝน
พันปลา
คนซื้อฝนเด้อพี่น้องเอ้ยงามๆเป็นมือกล้องให้ข้อยนี่แหละ จักสิได้เรื่องหรือบ่เนาะก็
ก็ลองเลย
เอาตัวหนา อันบ่เห็นปลาอะไรก็ได้10 ปีเห็นกันเทื่อหนึ่งหมู่เนาะแม่นบ่
แม่นหั้นแหละ
เกิน
บ่แม่นแต่เรียนจบ
บ่ เรียนจบจักเดือนนี่วะฝน
อ้าวเราเซ็งแล้วแต่เดือนอะไร
จักเดือนในห้องบ่ได้พอกันค่ะ
หลายเดือนแล้วเด้อ4-5 เดือนแล้วบ่
เพื่อเฮือนเสี่ยว
เกิดเดือนซะจีน
มันจังแสบพะนะ มันสิบ่ดีดบ่ผล
เอ้ามันตายแล้วแต่ว่า
มันตายแล้วบัดมันถือไพ่ให้มัน
ผงโผ
ให้คนงามมาเฮ็ดกินเฮ้ย ได้อยู่ดอกเนาะกินซ้ำ
เนี่ยเอาใส่
ใส่นี่บ่
เออเอาเกลือ
อิหยังคือว่าเอาใส่
ลูกใส่นั้น มันสีข้าวเกลือ
เอาอันนั้นห้อง
โอ้ขอโทษขอโทษ หากมันบ่ถือบ่
แต่ว่ามันดีดีอีกเด้
มันเห็นปลาน้ำเห็นเฮาน้ำเนาะ
ดึกว่าเอาเขา
โอ้โห
เสี่ยวเฮาก็ย้านเกาะ ปิดก่อนจิน
ตัวเสียงปิดบนนะครับปิดบ่เป็น
นี่ตั้งแต่ตอนนี้ปลาสุกแล้วปลาสิเริ่มสุกแล้วเนาะพุ่นเนาะ3ตัวเนาะเฮาสิ
ไปสิ
หมูเฮาเฮ็ดให้กินเนาะ3ตัว แล้วก็
เฮ็ดกินเองก็ว่าแน่
เจ้าก็ตามไม่ไหวที่เห็นบางงามก็ได้
อ่
เห็นแต่ผม
ข้อยปอกกระเทียมอยู่
หมูก็งามเลย
โอ้ยบ่งามเท่าเจ้านะสะบอก
ป้าควร
สิเฮ็ดแจ่วบ่
แม่นสิเจ็บบ่
มักพริกไม่แต่มักพริกอันนี้เฮ้ย
เอ้า
มันมักพริกเขียว เดี๋ยวนี่ คน
ฮะ
นี่
อืม
ให้กูเห็นหน้ามึงแน่
โอ้ยเฮ้ยเอ็งเฮ็ดอันนี้อยู่
ตำแซ่บๆเด้อแซ่บคือคนแน่
โดย แซ่บคือคนนี้บ่
คนหางามเป็นงามเฮ็ดอิหยังบ่มีแซ่บมีนัวจักเทื่อ
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยได้เลยเนาะ ตัวนี้เนาะมันสุกได้เลย
สุกแล้วบ่
ตัวใด
นี่เด้ตัวทางของ
เออ
เอากินพอบ่ มาสิ
มันได้เดี๋ยวฝน
เองสิออกไปเนาะ หอบโคหอบ
เออในตามอยู่นี่แหละ
เออ
ป้าเฮ้ยคน
ก็ปิ้นน้ำมาใส่กล่องพุติ
เอาปีนกันจังปีนเนาะ
มันก็ปิ้นก้นไปหา
สุกแล้ว
มันฮ้อนซาวบอบ
ควัน นี่หมู่ข่อยมีแต่คนสูง
มันจะจับอะไรเตี๋ย เฮ้ย มันดัง
มันมักอยู่ดุมเด้ออีพล
ไฟฉีดมาตามจุด
<laughs>
ตามข้างดุม มาละ
ถ่าย เป็นเอา
คอยตามเดียวเลย
จะถ่ายอีหยังได้บัดนี้
หามักทดิน
ตามรถดิน
หาบ่เคยได้ยินบ่
ไปซื้อ มันจะไปซื้อ
ให้เราจะไปซื้อบ่ได้หาไปซื้อได้
ห้ามหนึ่งแต่มันไปสู่
ป้าก่อนก่อน
ขวางนี่
ควันเนาะพี่น้องเนาะควันควันควัน อย่ามันปิวซะพุ่น
มือกล่องสิหายใจบ่ออก
มึงบ่คิดฮอดกูแน่บ่คน
คิดฮอด
สิเว้ากันกูบ่ถามก็เว้าถึงคิดฮอดคิดฮอด
เอา ก็คิดฮอดแหล้วเนาะบ่ได้เห็นแต่โดน
ถ่ายก็มานั่งกินติล่ะ นี่ นี่ว่าน้ำแจ่วฮะ
เสียไปนะ
ตัวแสบดี ไปเลย
จ้า
กินได้ไหมมันจะเป็นผู้ได้
จังหน่อยตีกันเฮ้ย
ข้าวนึ่งอันนี้
ให้ดีเพิ่นกิน
ลืมซื้อไม่ถูก
บน้ามือก็ได้นะ
กินพันกับปุ่นจังถู พอได้เฮ้ยบ่เอาดอกเอามือก็ได้ติ
หัวเอียงปาน
อยากกระบวง ว่าอีหยัง กินพันกับปุ่นใช่ไหมเธอ เมื่องั้นกิน กินไหมคนสิจับสบ คือบ่
นั่งเฮ้ยสิถ่ายเอา เดมาละ สเปน
อีหางเอ้ยหากะมา
ป้ามันเอามากวางมานำบ่ค่ะ
เอ้ยดีใจเด้สิได้กินหมกม่วงหมู่เนาะได้กินพี่มาเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณสิโท บ๊ายบาย
แต่ละวันเนี่ย
มาเลยมาเฮาสิกินก่อนเด้อเฮา
กินโดดกินโดด
เขา
เอาไปเบื้องน่ะนะเอ้ย
เอาไปยังนี่เด้มันก็พอดอ่ะ
แม่โตหันดิซะ
โอ้ยเทิงอยู่ดอกเดี๋ยวไปเอาจานมาใส่กระปุกอีก
วัน ใช่นะ ใช่นะอันนั้นนะ
เออ
ใช่นะไม่ใช่นะพูนะ
ใช้กระถางอุกใจ
ฮะ
ใช้กระถางมากินแน่บักม่วงหั่น
อะไรกินเขาเนี่ยกินนะ
จ้ะ
กินนี่ก็ได้ ถ้ากินพร้อมกัน
มานั่งเฮ้ย
แซ่บแซ่บเด้
กดจะประเดี๋ยวใช่นะพูนะฮะ
บ้าน
ใช่
ไอ้ล่ะยังบ่ได้เอาใจผู้นั้นจ้ะ
อืม
ถ้ามันคือมัน
สีขาว
นี่ แซ่
สีขาว
อยู่ตรงกันเนาะ
โอ้ยสางหวานเนาะ
สีขาวเหนียวหรือสีขาวจ้า
นี่สางหวานเนาะเขาจะคอกันเด้
ขอกันเด้เอามือได้ดิมีข่าวดี
อ๋อนี่ทำเป็นจิตดิ
ทำยังได้แม่สิได้บอกยัง
อืม
แล้วที่มีข่าวดี
อืมอย่าดื้อหมู่ลืมครูนะ
พอ
เฮา
ลืม
ตอนไหนพี่ว่าไหม
หูน้ำพ่อเฮาซื่อ
เอา ปุบปับจวน มาเช้านี้
ยังจิน
จวนเช้านี้มาเช้าหนากันนะ
เอ้า อีอันนี้
อะไรเด้อ
กูเมาแต่
ไป
แล้วแล้วบ่นี่ผ่านมาแล้วบ่นี่
กูเห็นบอกมันอาจ
อ้าวพวกตัวบ่กินบ่
พ่อ
คือบอกกินวะ
เขาจะไปนั่งเบื้องนั้นดู
พ่อแต่โดนเนี่ย
หมายถึง
เฮาบ่อยาก
เห็นอยู่แต่
แต่งงานกัน
ยัง
อันนี้ทั้งนั้นก็เห็นอีฮัด
มืออะไรแต่
แต่ว่า
ก็เห็น
เห็นเฮาบ่ฮะ
บอกเดือน6แต่ว่าข้าวโควิดนี่แหละ
เห็นเบิด นั่งเบื้องนั้นนะพ้น
จังไร
บ่นะบ่เห็นนะเห็นแต่มันสองคน
ไม่เห็นกับว่าหัวหน้ามันอยากเฮ็ดบัดเดียว
บ่มีหรอกเบิ่งสิไปให้เบิ่ง
เป็นอีจอยลงเนาะ
โอ้
เออ
ตัวกับพาเอาผัวซะตัวจังสิได้จอย
แม่มาแม่
บ่เกี่ยวกันดอก
แล้วหรอบ่
สะบอกเอ้ย
บ่เกี่ยวกันดอกเฮ้ยว่าเอาผัวจ่อย
ขอสิกินเขาก็เกรงใจกองนะเดียวนี้บาดว่าเอาผัวว่าแห้งอึ้งดึง
เก่งอิหยังอะ
บัดป้อนก็สิบ่อ่านวันนี้หนวดเหลือกูเนี่ยอันนี้
ขึ้น
เอากูกินซะ
อะไรค่ะรอง
สาว
อีสาคนมีแฟน
ซ้าย
เออแต่งตัว
จะกะเพราเอาได้บาน
ไปบ่พาเอา
ค่ะ
อีปานกะเพราเอาขึ้นมาอยากได้ก็ได้
ดอก
อัน
เขาบ่มีไผเอา
จะอ่อนจอนนี้คนนั้นนี้เออ
บ่มีคนเอา
คือบอกกิน
บอกคนนั้นนี้เออ
อันนี้
นี่
บ่มีไผกินวะอันเจียง
ดูมันคนนั้นนี้เออ
ฝากไปซื้อกินแห้งจังหน่อยสิบ่ได้ไปหวย
กินกูก็สิกินคือกัน
นั่นนะน้องเข้ามาแล้วได้ น้องเข้ามาแล้ว
มานะบ่
น้องมาแล้วบ่
เออ นี่หางยังไปส่งคนน้ำปลาเทา
เอื้อยเฮาแห้ง
เอากินกิน
โอ้
มันดอก
จะแม่นเนาะกับจะแม่นว่าอีนี้กับปอง
เขากำลังเห็นไม่ถูก
เบิ่งนะเอ้ย
ไปเหอะคืน
มันอันนั้นมันกล้า
โอ้ยย่องเพิ่นนั่นนะ
ทางไหนก็เอาไว้พักบางหนาไว้เนาะ
เออกระเป๋า
บ่อยากมาอยากก็กินเนี่ยอะไรอยากมาแล้วกันเนี่ยบ่มาก็บ่
พอแล้วบ่พอแล้ว
ไผบ่อยากมา
มาว่ะ เนี่ยอยากกินเนี่ยบ่มาก็บ่มาว่ะ
อืม
จะมาโทรถามบ่มาก็บ่มาว่ะ
กูโทษใช้มึงคือบ่ได้ค่ะ
ใส่กูได้ดินเพชรนั่นนี่
ให้แม่เป็นนางเมือง
กูดินเพชรมันนั่นนี่
เมืองใน
เดียวกัน
เอามันจังสิเทิง
เขาคือมีแค่บ่วง
บ่มีหยัง
ตัวเจียว
เดี๋ยวเทิงบ่ล่ะ
เนี่ย
อันนี้เอาไปให้หน่อยดิ
คันเอาไปให้
บ่มีอันนี้
แซ่บจ้ะ
โอ้เอามาใส่กระปุ่นเลยนี่นะ
โอ้ยเอาบ่วงอยู่ดอกมาใส่ บ่วงมาตักใส่แก้ว
พอแล้วนะสะบอกแม่นะ
มันคุยบ่ได้
บ่ทันถึง2 นาทีซะ
แม่นเห็นมันบ่อันนั้นถ้วยน้อย
เจ้าหำบ๊อบกินคนเดียวจ้ะฮะ
เออจะบอกกินให้เขาเบิ่ง
แล้วก็
กินน้ำกัน
มันจังแซ่บ
อืมจังแซ่บ
มาเด้อมาเด้อว่าซั่น
อ้าวก็อีคนกินแล้ว
แบตสิเบิดเด้อจังหน่อยอดเอาใจรอแน่แบตสิเบิดเด้อ โอ้ย
ไปใส่
แบตสิเบิดนี่สิบ่ได้ถ่ายหั่นน่ะ
บ่กิน ไปรออีก
สะบอก
จะเอาไปให้ไผเอาให้นะแม่
เขาก็สิกินให้
เบิ่งเบิ่งค่ะมันเห็น
มันรับ มันบ่เห็นนะเจ้าเอาเงือกจริงๆนะ
ก็
เออเห็นแล้วนี่
เอาแม่ไปเบิ่งนั้นลูก
มันสิถ่ายอยู่หั่นบ่เฮ้ย
เอา
เอาไปเบิ่งเจ้า
เวียนมันบ่ได้กิน
บ่ไปสู่คุณ
มึงคันมึงอยากกูบ่ได้กินมึงอย่าสิหันของมาหากู
จะไม่รู้มาแล้ว
มันเดือม
คุยถ่ายได้นะ
มึงหันกล่องกูมานี่กูบ่ได้กินแท้
กูบ่ได้อวยถือมึงดอกแน่บ่ได้ถือเด้อ
เออบ่ได้ถือเลย
บ่ได้ถือยัดใส่โดด
น้องกินเขาก่อนเลย
ไม่กินข้าวมากหรอ โอ้จินดมปากอยู่วะ กูเลยบ่ได้กิน
โอ้ยพักซื่อ
อ่า
ดมปากอยู่ว่ามันพักใส่
ต้องสะใจขนาดเนาะเจ้าเนาะให้เจ้าสะใจขนาด
เดี๋ยว
แล้ว
เผ็ด
ๆเฮ็ด
มาเผ็ด
ทำ เอาแต่ตำ
ตอนนี้ก็เกลี้ยงเนาะ เกียง ออกน้ำรังหมูเนาะ
มาฮันบอกเนี่ยนะฮันนี่
นี่ 56239075
ป้า
คนกี่อายแล้ว
คนขี้อายออกน้ำรังหมูเนาะ
ก่อนจะกินอิ่มก็ได้
เอ้า
กูอยากกินน้ำมึงสิไปกินน้ำ
เป็นว่าบ่
เอาสิไปกิน
ปิดคลิปให้แน่มันก็
อ่ะบัดจังไหนได้
พี่จะได้แบบไปหัวดิ
บอกบ่เป็น
กลัวว่าอยู่ดูมีวงกลัวให้มันนั่นแบบมันบ่ได้ค่าเสียน้ำยังบ่ได้นั่นแบบดินหน้า
ไปนั่งบนแล้วอันนั้นดิ
บอลนี่ก็มาบอลอยู่เทิงพุ่นน่ะแบบค่าเสียน้ำมันบ่กินเมียอยู่เทิงค่ะ
กินต่อกินเป็นห้มู่
โอ
อยู่เทิงค่ะ ตัวนั่นน่ะ
มึงสิเอาคาเซนะอยู่ นอกสัมผัสอยู่หมองเทิง
เออว่าถ้าอย่างนี้นะแบบมันเย็นๆนะสะเป็นนั่งหัวอยู่หั่นบ่น่ะ
แม่นบ่
นั่งอยู่เทิง
บ่ดินหัวหน้า
นั่งอยู่ดุมบ่ได้นั่งเถอะ
เทิง มีคาราโอเกะบ่
อืม
ไปหาของเพลง
โอเค
ลมมันมีอยู่เทิงหั่นจะมันเฮ็ดได้อยู่บ่
เอาขึ้นไปหา
บ่อยู่เทิงจะมันเฮ็ดบ่มันเฮ็ดทาง
เดี๋ยวขึ้นไปห้านเขาก็ต้องขึ้นไปหาเจ้าเสือเขาสิขึ้นไปหาอยู่
ขึ้นไปห้างนะบอกนะไปห้องเพลง
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ บ๊ายบาย
หรือว่าแต่ว่าอย่าลืมเขาก็บอกกดไลค์
อิหยังก็
บ่แม่น บ่แม่นว่ากด
<laughs> กด
ไลค์
บ่แม่น
แต่
กดไลค์กด Subscribe อันนี้กดแชร์กด